ครับท่านผู้ชมก็สำหรับครั้งนี้นะครับ เราก็มาพบกับ Webmaster กันแต่บอกก่อนครับว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วง X Zone นะครับตัวใครตัวมันนะครับ วันนี้เราจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆ ที่เป็นเว็บไซต์ที่เจาะลึกทะลุทะลวงล้วงลึกเข้าไปในหลายหลายสิ่งหลายหลายอย่างนะครับ วันนี้นะครับผมกับคุณปังนะครับก็มีผู้เข้าร่วมรายการอีก สอง ท่านด้วยกันนะครับเป็น webmaster เดี๋ยวมารู้จักเขาแล้วกันนะครับว่าเขาเป็นใครยังไง แต่ว่าผมเชื่อว่างานนี้เนี่ยนะครับหลายคนสนใจแล้วก็อยากเข้าไปอย่างมากนะครับ คุณปังว่าไงนะครับ
ครับผม แหมวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับต้องรู้จักเลยนะครับสองท่านนี้นะครับท่านแรกนะครับคุณป้อรุ่งประเสริฐเป็น webmaster จาก midnight thailand dot com แล้วก็ i like massage dot com นะครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณป้อนะครับ
ครับ
อีกท่านหนึ่งนะครับคุณปิ๊บปิยชาตินะครับเป็น webmaster จากสังสรรค์คลับ ดอท คอม นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนี่ยพอพูดถึงในเว็บเนี่ยนะครับหลายๆคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเรามี เราได้ข้อมูลดีๆจากในเว็บนี่เยอะมากเลยนะครับ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเอ่อจริงๆแล้ว ผมเองจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยนะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับผมรู้ครับเพราะว่าคุณส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้อยู่หน้าจอหรอกครับคุณจะจอมาหาคุณมากกว่าครับ
นะครับ ถูกต้องครับ อืมครับผมคุณหนึ่งครับมีอะไรจะถามเนี่ย ท่านต้องเรียกโอ้โหเว็บ webmaster webmaster เฉยๆนะครับไม่มีเบชั่นต่อ
<laughs> แต่ว่า
master เฉยๆครับผม
วันนี้เนี่ยใครอยากรู้อะไรเยอะๆเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะสอบถามได้นะครับเพราะว่าตอนนี้นี่ตัวเป็นๆเลยนะครับสองท่านนี้เนี่ยนะครับ
อ่า อืม ครับ
ใครที่อยากรู้เพราะว่าถึงขนาดเป็น webmaster ได้แสดงว่าเขาต้องมีความรู้หนึ่งเรื่องคอมพิวเตอร์แน่ๆนะครับสองเรื่องอย่างนั้นแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้น
เรื่องอะไรเรื่องอย่างนั้นนี่เรื่องอะไร
ก็เรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวกลางคืน
อ๋อ
หรืออะไรต่างๆมีนวดด้วยไงมีนวดนะเมื่อกี้มีเว็บเว็บหนึ่ง
อ่าอ่าอ่า
I love นวดนวดอะไรนะ
I like I like massage I like massage นะครับ
อ่านะครับก็เดี๋ยวให้แต่ละท่านนะครับได้ลองบอกท่านผู้ชมแล้วกันนะครับว่าเว็บเขาเป็นอย่างไรอ่า
ความเป็นมาความเป็นมาเนี่ยนะครับของแต่ละเว็บเป็นยังไงบ้างเอา
โอเค เริ่มต้นจากใครก่อนนะ
เอาที่เอาที่เอาที่คุณปิ๊บก่อนดีกว่าอ่า
อ่า
ครับผม ครับก็เว็บสังสรรค์คลับ ดอท คอม
ครับ
ครับเป็นเว็บเกี่ยวกับโคโยตี้
โคโยตี้โคโยตี้อืม
ครับผม สาวๆเต้นๆอ่าครับก็
ครับ โคโยตี้คงไม่เต้นมั้ง
ที่มาก็ <laughs> ครับที่ที่ที่มาก็คือว่าอ่าผมผมเป็นคนเที่ยวมาก่อน
ครับ อ่
ครับ
ครับ
า
แล้วก็อยากรู้ว่าเอ้ยแต่ละร้านเนี่ยมัน
เขาแก้กันยังไง
อ่าเขาแกะไม่ใช่
อ่า เขาเต้นยังไงด้วย
เออเขาเต้นยังไงเออเด็ก
อ๋อเขาเต้นยังไงครับครับ
เออเต้น
เด็กเด็กเด็ก
ครับ
ยังไง
แต่ละร้านหน้าหน้าหน้าตาเป็นยังไงน่ารักแค่ไหนแพงไหมอ่าเนี่ยครับก็เลยก็เลยอ่าลองมาทำตัวนี้ดู
อ่าอ่า อ่าแพงไหม อ่า อ่าแล้วเป็นไงครับ
ครับผม ก็ก็ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูเยอะมากเลยครับ
ครับ
อืม
แล้วก็
ดูเว็บหรือดูอะไรครับ
ก็มาดูในในเว็บจะมีแกลเลอรี่รูป
เขา
อ๋
สาวๆตามร้านโคโยตี้ด้วยครับ
ก็ดูหลายอย่างเนี่ยเออเขาดูหลายอย่าง
อครับ
ครับผม
เลยเออมีหลายอย่างให้ดู
มีหลายอย่างเยอะมากครับทั้งรูป
โอเค
ครับ
ทั้งคลิป
เข้าไปยังไงครับเว็บเว็บสะกดยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้เข้าไปชม
ครับอ่าสังสรรค์คลับ S U N G S U N C L U B ครับผม
อ่าฮะ
ครับผมสังสรรค์คลับ ดอท คอม ครับผม
ครับข้างข้างในรายละเอียดข้างในเป็นไงครับ
ก็จะมีรีวิวร้าน
อืม
อืม
อ่าเกี่ยวกับรูปน้องๆน้องอ่าร้านต่างๆน้องๆที่น้องๆแต่ละคนหน้าตาเป็นยังไง
ร้านต่างๆสถานที่ต่างๆอ่า
อ๋อหมายถึงว่าร้านนี้น้องคนนี้น้องคนนี้น้องคนนี้ร้านนี้น้องคนนี้คนนี้คนนี้
ราคา ถูกครับใช่ครับราคา
โอเค มีเบอร์โทรเบอร์โทรมีอะไรไหม
ไม่ไม่มีครับมีแต่มีแต่มีสัดส่วนนะครับ
อ๋อ โอ้โหอย่างนั้นเหมาะครับเหมาะเหมาะเหมาะ
นี่แหละเราต้องไปเลยไปเลยต้องไปดูเลยนะครับสัง
ครับ
เออท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูให้จบก่อนครับอย่าเพิ่งไปดูตอนนี้ครับฟังเขาก่อนครับ
คลับดอท คอมอ่า อ่ะมาอีกท่านหนึงครับ
อ่ะแล้วไงต่อฮะ
ครับผม
อีกท่านเลยครับคุณป้อครับคุณป้อครับ
ครับผมก็ป้อนะครับอ่า จริงๆแล้ว midnight thailand dot com เนี่ยก็เกิดเกิดมาเมื่อปี
ครับ
เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ
อู้ ถึงวันนี้ก็สองปีแล้วอ๋อสองปีสามปี
สิบปี สิบปีครับพี่ครับ ก็
ครับ
จัดว่าเป็นเป็นเว็บปฐมบทของของเว็บกลางคืนในเมืองไทยเลยเพราะเป็นเว็บแรก
อ๋อถ้าเกิดว่าเป็นเป็นในเรื่องพระเครื่องเขาเรียกรุ่นแรก
เว็บแรกเว็บแรก
รุ่นแรกครับ
อ่
อ่า
อ่า
า
อ่าอ่า
รุ่นแรกรุ่นแรกเป็นปฐมบทเลยนะครับก็คือตอนตอนนั้นจริงๆแล้วเมื่อกี้สักครู่ที่พี่ปังพูดถูกเพราะ
ครับ ครับ
ครับ
ว่าชื่อชื่อแรกที่ผมใช้ก็คือผมใช้ว่าอ่า Midnight Thailand by Web Masturbation
เนาะเหรอ
อ๋อ
ครับ
มีอันนั้นด้วย
คำ คำนี้มาเมื่อสิบปีที่แล้วคือผมเป็นคนเป็นคนเขียนมา
โอ้โหคุณปังรู้ได้ไงครับ
ก็ผมฝักใฝ่แต่เรื่องอย่างนี้นะครับคุณปิ๊บครับ
ตอนแรกไม่ค่อยกล้าแต่ตอนนี้ใช้ชื่อว่าป้อ เอ็ม ที ชื่อเล่นเลยนะครับแต่ช่วง
อ๋อ
อ๋อ
แรกเนี่ยเราก็ยังไม่รู้กระแสทิศทางว่าเว็บเราเอ๊ะมันจะออกไปลงลงดิ่งไปยังไงบ้างหรือว่าจะ
อ๋อเพราะว่าเป็นช่วงเริ่มต้น
ช่วงเริ่มต้นเพราะว่ายัง
อ่
ไม่รู้ว่า
ยังไม่มี
า
กระแสการตอบรับเป็นไง
ใครทำ ครับ
ที่ไหนได้ที่ไหนได้ล่ะ
ครับ แรกๆก็คาดหวังแค่ว่าเหมือนกับที่ที่ปิ๊บพูดเมื่อกี้ก็คือว่า
อ่าฮะ
ครับ
หวังเพียงแค่ว่าเออเราเราเหมือนกับช่วงนี้เราเที่ยวเราก็อยากจะมีข้อมูลว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวไหนดี
อ่า ไปเที่ยวไหนดีอ๋อ
นะฮะแต่ช่วงนั้นเนี่ยเว็บไซต์เนี่ยมันเพิ่งเกิด
ครับ
เมื่อปีถ้าเกิดเป็นปีไทยก็สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อื
อ่าฮะ
นะครับเพิ่งเกิดเลยแล้วก็คือเว็บไซต์ยังยังเป็นปฐมบทของเว็บท่องเที่ยวกลางคืน
ม
อ่
อ๋อก็คือ
เลย
า
ตอนแรกเนี่ยกลัวว่ามันจะไม่รอดเอาหรือประมาณนั้นถูกไหมฮะไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าคนหน้าตาอย่างนี้เนี่ย
กลัวจะไม่รอดใช่ครับ
ครับ
นะครับชอบเข้าไปครับ
มีเยอะครับ
มีเต็มไปหมดเลยครับมีเต็มไปหมดเลยครับ
ครับ แล้วก็เข้ามาก็ก็ก็ได้รับความนิยมแบบอย่างรวดเร็วนะครับก็คือตอนนั้นนี่ยอมรับว่าคนเนี่ยยังใช้เว็บไซต์น้อยแต่ว่าก็ขึ้นหลักหมื่นฮิตต่อต่อวันเนี่ยอย่างรวดเร็ว
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ โอ้โหแสดงว่าคนหน้าตาออก
อย่างภายในเวลาสามเดือน อย่างพี่ปังเยอะ
อืมเป็นหมื่นต่อวันเลย
ครับเป็นหมื่นต่อวันในช่วงนั้นนะครับแล้วก็พอพอพอได้ได้มีคนสปอนเซอร์เยอะปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม
ครับ
สปอนเซอร์ที่หลั่งไหลเข้ามาเนี่ย ก็คืออาบอบนวดอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อก็คือเขาเห็นว่าเอ๊ะเราขายได้ดีมากคนเข้ามาดูเยอะมากเขาก็เลยเอ้าฉันซื้อฉันซื้อฉันซื้อ
อ่า ก็มาดูเยอะ
ซื้อซื้อซื้อ
อย่างนั้นเลย
ใช่
พื้นที่
อ๋อ
โฆษณาโฆษณา
มันเลยเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก็คือมีสปอนเซอร์เป็นอาบนวดนะครับพี่ปัง
ครับ
โอเค
แล้วก็พอมันเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเว็บไซต์ I Like Massage ตามต่อมาอีกสอง
อ๋
อ๋
ปี
อเป็นเหตุผลต่อ
อ
เป็นเหตุผลต่อเนื่อง
เนื่อง
ตอนแรกทำแค่ midnight thailand dot com
อ่าอ่า
เอางี้อันนี้คุณผู้ชมให้จำง่ายๆจำง่ายๆเลยนะครับคุณป้อในพวกอาบน้ำอ่ะนี่คุณปิ๊บนี่พวกโคโยตี้นะใช่ไหม
อ่า แค่ชื่อก็บอกแล้วครับเพราะว่าป้ออาบน้ำเพราะว่าเข้าอาบน้ำเราต้องป้อนะฮะแต่คุณปิ๊ดเนี่ยนะครับเป็นพวกโคโยตี้เพราะอยู่ตรงโคโยตี้ต้องปิด
ชัดๆอ่า ครับผม เบปิดครับปิด
ปี๊บปี๊บครับพี่
ปิ๊บปิ๊บครับ
อ๋อปี๊บครับปี๊บ
เตะเตะปี๊บดังเงี้ย
เรียกว่าปี๊บ
สุดท้าย ถ้าปิ๊บแบบทั้งสองที่แล้วครับทั้งสองที่นี่แน่นอนครับ
ครับ